บุ๋ม ปนัดดาให้เลขเด็ดแฟนๆแห่ส่องงวดนี้มาแน่ โลกกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งในรอบหลายปีสำหรับนักแสดงพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยอย่าง บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่เพิ่งประกาศเปิดตัวหวานใจคนใหม่กล้ามโต ก๊อฟ อาทิตย์ ดีกรี นักยิงปืนทีมชาติ ซึ่งแม่บุ๋มก็ยอมรับว่าคุยกันและตกลงคบหาดูใจกับแม่บุ๋มมาสักพักแล้ว แหมถึงว่าช่วงนี้สวยวันสวยคืนออร่าคนมีความรักนี่เอง ล่าสุดก็พักเรื่องราวรักๆมาให้โชคแฟนๆบ้างดีกว่า โดยบุ๋ม ปนัดดาโพสต์ภาพคู่หลักกิโลที่มีตัวเลขที่ปช. 2043 กรมทางหลวงชนบท 2 อำเภอหัวหิน 7 โรงเรียนวังไกลกังวล 6 พร้อมระบุสั้นๆว่า หมายเลขที่ออก งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บอกจะนำไปเสี่ยงโชคดูบ้าง บางคนก็แซวขำๆว่า ถ้าไม่ใช่ แฮชแท็กขออนุญาตเผาสำนักค่ะ แหมแซวกันขนาดนี้ 1 กุมภาพันธ์มาลุ้นกันจ้า ใครจะเฮงใครจะโฮ